สิทธิประโยชน์เมื่อเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ และโอกาสในการรับราชการ สิทธิประโยชน์ที่ทหารกองประจำการจะได้รับมีดังนี้ ได้รับเงินเดือนรวมกับเบี้ยเลี้ยงประจำ ซึ่งหากจำนวนไม่ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท จะได้รับเงินเพิ่มการครองชีพ เพิ่มขึ้นตามอัตราที่กระทรวงกลาโหมกำหนด โดยเมื่อรวมกับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงประจำแล้ว จะได้รับไม่เกินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ได้รับเครื่องแต่งกายและของใช้ส่วนตัว ได้รับสิทธิ์การรักษาพยาบาลโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จัดให้มีการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ได้รับการฝึกและส่งเสริมวิชาชีพก่อนปลดออกจากกองประจำการ สามารถสมัครเข้ารับราชการต่อได้จนถึงอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี เมื่อปลดออกจากกองประจำการ สามารถสมัครสอบคัดเลือกบรรจุเข้ารับราชการตามส่วนราชการต่างๆ หรือสมัครเข้าทำงานในภาคเอกชน ซึ่งจะได้รับการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษอีกด้วย โอกาสในการเข้ารับราชการ ทหารกองหนุนที่ปลดจากการรับราชการทหารกองประจำการ เมื่อสอบเข้าเป็นข้าราชการกองทัพบกจะได้รับคะแนนเพิ่มจำนวนร้อยละสิบ แผนกทหารบก เฉพาะหน่วยในสังกัดกองทัพบก ผู้ที่มีคุณวุฒิสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก หรือเทียบเท่า และอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์ มีสิทธิสมัครสอบคัดเลือก เข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ในอัตราส่วนทหารกองประจำการ ร้อยละแปดสิบ บุคคลทั่วไป ร้อยละยี่สิบ ผู้ที่สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ และไม่ใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการ และทหารกองประจำการที่สมัครใจขอเลื่อนกำหนดเวลาปลดจากกองประจำการจะได้รับสิทธิ์ดังนี้ เมื่อสอบเข้ารับราชการของกองทัพบกจะได้รับคะแนนเพิ่มอีกร้อยละห้าจากที่กำหนดไว้เดิม ได้รับคะแนนเพิ่มจำนวนร้อยละสิบ เมื่อสอบเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบกจะได้รับการจัดสรรโควต้าร้อยละสามสิบของจำนวนโควต้าที่ได้รับจากทหารกองประจำการ คือจากทหารกองประจำการร้อยละแปดสิบ บุคคลทั่วไปร้อยละยี่สิบ เมื่อเข้าเป็นนักเรียนนายสิบแล้ว หากมีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม จะมีสิทธิ์ได้รับการคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ตามจำนวนที่กองทัพบกจัดสรรให้ในแต่ละปี แผนกทหารเรือ ทหารกองประจำการที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ตามที่กองทัพเรือกำหนด จะได้รับคะแนนเพิ่มพิเศษในการสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ คือ ผ่านการเป็นทหารกองประจำการ หก เดือน หนึ่ง ปี หรือ สอง ปี ให้ได้รับคะแนนเพิ่มร้อยละ สอง สาม หรือ สี่ ของคะแนนรวมตามลำดับ แผนกทหารอากาศจะได้รับสิทธิ์ในการสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเข้ารับราชการในกองทัพอากาศ เป็นนายทหารประทวนในเหล่าอากาศโยธิน และเหล่าทหารสารวัตรตามคุณสมบัติที่กองทัพอากาศกำหนด ขอให้ทหารกองเกินที่ถูกเข้ากองประจำการ ไปรายงานตัวเพื่อเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดในหมายนัดแบบสดสี่สิบโดยพร้อมเพรียงกัน หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานคร สำนักงานสัสดีจังหวัด สัสดีเขต สัสดีอำเภอ หรือกองการสัสดี หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โทร ศูนย์ สอง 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 สาม สาม สอง ห้า เก้า หรือเข้าที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ